แม่ครูมันกำลังทำอะไร ไอ้เป็ดเป็ด นี่ใหญ่
เป็นแม่น้ำไปร่มนะครับซึ่งจะเจอกับคลื่นใหญ่ไม่ได้
อันนั้นคนอย่างเยอะเลย
ป้าลัง ไอ้โป
ไป
มันจะล่มไปไหม แต่รู้เฉย
โอ้รถแมคโคร
ว้าไม่พอ
มามาสวนสัตว์รถแมคโคร
แม่ครูมันกำลังทำอะไร
คุณครูเดียวถามแมคโครเป็นสัตว์ไหม
เต่าเต่า มีมีกบยักษ์
นี่ไงเต่าที่เรามาดูเห็นไหมจำได้ไหมที่เรามาดู
ยักษ์ มีตัวเข้ใหญ่ตัวเข้ มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์งู มี งู
นี่มันเต่าที่เรามาดู
โอเคโอเคโอเคไหนนี่นี่ งูงู งู ชะนีเห็นชะนีไหม ชะนีชะนีตำตำ
อันนู้นอะไร
คนนะ
วัววัว
วัวนะ วัวป่าวัวป่าลูก วัวกระทิง
กลัวเหรอ
โก้ โก้
เหมือนที่เรามาดูไหม
อันนี้เป็ดเป็ด อันนี้อะไร
นกพญาแร้ง
ปูนมาแล้วไฟ ใหญ่มากเลย
อะไรลูก
ว้าว
วาง
ว้าว
กวางลูก
มาเลยมาเลย
ไข่มันไข่มันเยอะๆเลยอ่ะ
น้องมาเลยมาเลย รถตั้ม
โอ้ยรถดำไม่เกี่ยวหรอกเว้ย อยู่บ้านก็มีรถดำ
นี่เล็ดเล็ดเล็ด
แรด โอ้ดูดูเดี๋ยวอยู่ตรงต้นไม้ดูนะ
เล็ด
เอาก็แม่นลูกปั่นเลย
ทำไมมันเอาหน้าไปติดกัน
อย่าอย่าไปตีมันนะ
เห็นไหม น่ะ
โอ้โห
นี่ตัวใหญ่
อืม
นี่ตัวนี้นับไป
ไม่ปีนไม่ปีนอะไรอ่ะ
ต้องไปนู่นตรงนี้อ่ะ
อันนี้ตัวอะไรไม่เห็นอะไรเลย
เต่าไปไหนนะ
นู่น
ลูกอมยักษ์อันเท่าไหร่นี่จ้ะ ห้าสิบห้าบาทครับ หนูเอาสีไหนจ๊ะจ๊ะเอ้ยโบนัส เอาสีไหนด้วยลูก
เนื่องจากกระทุงนั้นขนจะฟูและขนหนาครับขนไม่ซับน้ำดังนั้นนะครับเมื่อขนไม่ซับน้ำแล้วนะครับเมื่อเวลาขึ้นมาบนบกครับเวลายืนเราจะดูว่าโอ้ตัวนั้นใหญ่มากนะครับเอาละครับวันนี้ก็เปิดตัวกับน้องกระทุงนะครับขอบคุณน้องกระทุงครับและก็เทรนเนอร์สุดหล่อครับคุณบุญชู เอากระปังกระปัง ตัวแรกนะครับเป็นตั้งแต่ที่เราฝึกตั้งแต่เล็กนะครับไปพบกับแมวน้ำสายพันธุ์เคเบิลซีล
นู่นน่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแมวน้ำ
แมวน้ำพันธุ์เคเบิลซีลครับโอ้มีสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ตัวนี้นะครับเป็นแมวน้ำวัยรุ่นนะครับที่โตเต็มที่เต็มวัยแล้วนะครับอายุก็ยี่สิบปีแล้ว ขนสีดำครับ มีแขนและขาครับพัฒนามาจากเพศผู้ใช้งานว่ายน้ำ มีหนวดยาวๆครับและก็ตาโตๆมองเห็นได้เพื่อนร่วมทางออกมาแล้วครับ ขอเสียงปรบมือ อาต้อนรับหน่อย โปรใหม่ โปรมือน้ำกันก่อนครับเป็นการเล่นบอลเลี้ยงบอลข้ามรั้วโอ้โหมีซ้อมด้วยพร้อมไหมรับรางวัลก่อนสร้างแรงจูงใจครับพร้อมแล้วก็มา มาเลยครับค่อยๆเดินค่อยๆก้าวมาน้องแดนอย่าชนรั้วนะมาแล้วรั้วที่หนึ่ง สองเอาอย่าชนสาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ย กลับเลยครับมาแล้วเอารั้วที่สามรั้วที่สองแล้วก็หนึ่ง
เก่งไหม อะไรนะเก่งไหมลูก
ทำยังไงบอลครับเอาไปเก็บหรือเปล่าเอาไปเก็บแล้วก็ชน
ปรบมือปรบมือ
นี่ครับโอ้เก่งมากๆในการแสดงจบในแต่ละท่านะครับเทรนเนอร์นะครับพี่ต้นนั้นก็จะมีรางวัลให้นะครับซึ่งรางวัลนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับจะเป็นการสร้างแรงจูงใจเอาเอาลงมาแล้ววันนี้จะถึงหรือเปล่าต้องมาลุ้นช่วยกันนะครับพร้อมนะแดนพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยทำท่าโชว์ครับไปแล้วทุกท่านแล้วก็กระโดด
เก่งไหม
โอ้กับน้องแดนนะครับแนะนำตัวแรกนะครับและวันนี้ครับขอบคุณน้องแดนครับและก็เทรนเนอร์ครับพี่ต้นเมืองนนท์ เอาตั้งเข้าบ้าน น้องๆอย่าลืมลุกขึ้นเต้นนะครับตบมือด้วย พร้อม
เต้นเลยนะ
มา
เห็นไหม
อ่ะ
เก่งไหมลูก
ตื่นตื่นนี่ ลอดห่วงได้ไหมแล้วก็กระโดดนี่ ได้อยู่แล้ว ชิวๆก็ไปดอกห้าห่วงพร้อมแล้วก็มาเลยห่วงที่หนึ่งมาห่วงที่หนึ่งนี่ครับได้ ห่วงที่สองมาแล้วห่วงที่สามว่าได้เปล่านี่ห่วงที่สี่ ได้ยังเอาห่วงสุดท้าย เรียบร้อยเลย ไม่มีปัญหานะครับ
ไปนี่ ไปเช่าอยู่นี่ไปเดินไป ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ในสวน
เห็นไหมมันหมุนไหม มีน้ำตกด้วยปะนัท
อันนี้สามารถนั่งนอนได้
อืม
ก็ได้ไปถาม งูมันมีงูจริงด้วยอยู่ใน ตู้ ดูนู่นน้องกุลิล่า
อุ้ยจักรยานเขาปั่นง่ายอยู่ดิ
คิดว่าจะเป็นลิงโอลิล่า
โอ้นัทเห็นไหม
โม
หัวหัว
ปัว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 เนี่ย
หัวหัว
นี่เห็นเขาเรียกอะไรเนี่ย
เล็ก
นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
หัวหัวหัว
โอ้อยู่บนต้นไม้หนุนโบนัสเห็นไหมมันกระโดดอยู่บนต้นไม้อ่ะ ฝั่งนี้มีไหมโบนัส
น่าจะมีนะ แต่ว่ามีมี
อันไหนเป็นโซนไหนอะ อะไรอยู่โซนไหนวะ น่าจะไปฝั่งนู้นอีกไหม ตรงไปเหรอหรือยังไง
นางเงือกลงไป
นะโม
ลงไปนางเงือกสำนักงานสวนสัตว์ลงไป
เย้ เอ๊ะสนุก
เห็นนกไหม นกสีอะไร
นกสีขาว
เหรอ
ตอนอยากเป็นแบบมัน
กวางหนูก็ปล่อยกวาง
ว่า หัวหัวคอคอมันเป็นสีดำ เราไม่อยากเข้าไปใกล้มันนะ ย่า ย่า
ทางแอฟริกา
ย่าที่นี่เนี่ยเอ๊ะแล้วสิ มันที่เอ็มไม่ให้มันต่อนะ
จอดไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง
อะไรก็มี ยีราฟก็มีนะ อ้าตัวแบบใหญ่ ตัวยังสูงเลย
ตกใจ ว้าว
โบนัสเข้าไปสิเข้าไป
ของเนี่ย
โบนัสไม่วิ่งนะลูกเดี๋ยวรถมา
โมโมรอก่อน รอกล้องกันมา ยีราฟตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากให้อาหารยีราฟ ตัวใหญ่สุดตัวโลกเลย นกปัดทางแล้วย่าอยู่ไหนอ่ะ
ย่านั่งรออยู่ศูนย์อาหาร ย่านั่งรออยู่ศูนย์อาหาร
กัดเล่น กัดการเล่นตายหมดเลย
อ่ะเอาให้มัน เอาให้
โอ้ยมันทำไมไก่แถว
มันมารอบนี้กว่า
เออรอบที่แล้วไม่กลัว
ตัวเล็กตัวเล็กมาดิตัวเล็ก เหยียบ เหยียบ เหยียบ
ระวังชนกันนะลูก โอ๊ย จับแน่นๆนะลูกจับแน่นๆระวังชนหักหักหลบเอา
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run.